ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Triple F Channel นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นสิวนะคะ แล้วแบบว่าเราใช้อะไรในการรักษาสิวบ้าง แล้วก็อัปเดต Skin care ที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอเล่าก่อนว่า ในแบบทำไมเราถึงเป็นสิวแล้วแบบสิวเราหนักแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะนี่คือแบบมันหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นรอยดำรอยแดง ตรงช่วงจมูกรอยแดง คือเมื่อก่อนเนี้ยเหมือนกับว่าเราเครียดด้วยแหละเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือเราเครียดว่าแบบ เออ reaction นะคะ เรื่อง reaction เนี่ยแหละ คือแบบเราจะทำยังไงดี เพราะว่าในในการทำคลิปเราคือแบบมันมีงบน้อยมากๆเลยนะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์ในการตัด ตัดต่อนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ น้องพังเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่ได้ไม่เชิงพังนะคะ แบบมันชาร์จไม่เข้าเฉยๆ อาจจะเป็นแบบที่ตูดชาร์จมันน่าจะพังนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาไปซ่อมนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปซ่อมพรุ่งนี้ดูนะคะ แล้วก็ที่เราเครียดมากๆเลยคือเรื่อง reaction นั่นเองนะคะ ก็แบบนอนคิดว่าเออเราจะทำยังไงดีเราแบบ คือมันเหมือนกับว่าเราไม่มีความรับผิดชอบถูกไหม เพราะว่าเราสัญญาว่าจะทำแต่ว่าเราทำไม่ได้ไงทุกคน ก็ก็เลยเครียดเครียดมากๆ แล้วก็แบบนอนดึกประมาณตีสองตีสามไม่ดึกอะนอนเกือบเช้าเลยทุกคน คือแบบ มันเครียดแบบเครียดเลย แล้วก็แบบ คือแบบเวลาเครียดใช่ไหมเราก็จะเอามือมาแบบจับหน้าบ้าง แบบลูบบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบ ทำให้แบบ สิวขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบหมอนที่เรานอนเนี่ยทุกวันเนี้ยสะอาดหรือเปล่านะคะ อาจจะมีแบคทีเรียอยู่นะคะ นั่นก็คือสาเหตุของการเกิดสิวได้นะคะ แล้วก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็แบบ เอาจริงๆเรารู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วแบบสิวเราขึ้นเยอะกว่าตอนออกไปข้างนอกอีก ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนเราหรือเปล่านะคะ จริงๆนะทุกคนแบบรู้สึกสิวแบบเยอะ มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา ให้ดูนะคะว่า ระหว่าง before แล้วก็ after นะคะ หน้าเราเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ก็ไอจากคลิปก่อนๆนะคะ แบบที่เห็นหน้าดีๆ อาจจะเป็นเพราะเมคอัพนะคะ แล้วก็แบบเป็นคอนซีลเลอร์กบกบกบนะคะ คือ แต่ขนาดกบขนาดนั้นมันยังเห็นแบบรอยสิวรอยดำรอยแดงจากสิวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราใช้ Skin care อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ตัวแรกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Clean and Clear นะคะ คือ Clean and Clear Essential Oil Control Toner นะคะ ตัวนี้ อันนี้เราใช้เป็นขนาด เอ่อ กี่ มิลลิลิตร อ่ะ ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็คือแบบใช้ขนาดเล็กนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ใช้เป็นโฟมล้างหน้านะคะของ Clean and Clear เช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูแป๊บนึง มาแล้ว ก็คือ ตัวที่เราใช้ล้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะ อ้าว ผิดด้าน ที่เราใช้ล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Clean and Clear เหมือนกัน คือ Clean and Clear Essential Foaming Facial Wash นะคะ อันนี้คือมันดีมากๆเลยนะคะทุกคน มันแบบเหมือนกับว่าควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ควบคู่กันกับโทนเนอร์ด้วยนะคะ ก็เลยแบบได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มาเป็น Skin care ที่ใช้บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือ Augusta Vichy Super Serum นะคะ ตัวนี้นะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มันจะช่วยแบบ เดี๋ยวขอดูก่อนจำไม่ได้ มันจะช่วยแบบลดรอยดำรอยแดงนะคะ ที่เกิดจากสิว แล้วก็จะแบบ คือเหมือนกับว่าจะช่วยบำรุงด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่หลอดสีชมพูตัวนี้เลยนะคะ มือสั่นเลยทุกคน มันก็คือนี่กล่องของมันนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ อันนี้มันคือ Skin อาร์ เอ็กซ์ Lab Micellar Cream นะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะเรียกว่า Return หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน มือสั่นอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้อยู่ไหนนะ นี่ เป็น night cream ขมิ้นหอม <laughs> มือสั่น เป็น night cream ขมิ้นหอมตัวนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้กระปุกละสองร้อยห้า ไม่ใช่สองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ซื้อมาจากร้านนี้เลย เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ นั่นคือร้านเพื่อนเฟิร์นเองนะคะ ไปสั่งกันได้นะคะ ทุกคนราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก็ในนครนายกนะคะ สามารถนัดรับได้เลยนะคะ ก็นัดรับคือเพื่อนเฟิร์นนัดรับคือในตัวเมืองนะคะ ก็ถ้าลองทักไปสอบถามดีกว่านะคะ เฟิร์นอาจจะบอกไม่ได้หมดนะคะ แต่ว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นสีแบบส้มๆอย่างนี้นะจ๊ะ มันคือกลิ่นขมิ้นเลยทุกคน เอ้ยไม่ใช่ขมิ้น มันคือกลิ่นสมุนไพรเลยนะคะ ก็ไม่อันตรายนะคะ ก็เนี่ยเพิ่งใช้ได้ประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็คือช่วยให้หน้าดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นตัวตัวนี้นะคะ Sleeping นะคะ เป็น Boost วิตามินซี Brightening Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้ ซื้อมาจาก Boots นะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้มันจะช่วยแบบทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นภายในเจ็ดวันนะคะ ไม่รู้ว่าจริงไหม เพราะไม่ค่อยดูความต่างเลย เราจะดูเรื่องสิวเรามากกว่านะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะคะ เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ อาหารเสริมตัวนี้นะคะ เป็น Glutamax นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากแอลกลูตาไทโอนนะคะ คือในหนึ่งเม็ดอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็อะไรต่างๆนานาเยอะมากๆเลยนะคะ คือแบบในหนึ่งแคปซูลคือให้สารอาหารไม่ใช่สารเออใช่ ให้สารอาหารที่บำรุงผิวหน้าแล้วก็ คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บำรุงผิวกายด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมผิวใสขึ้นนะทุกคนเอาจริงๆ ก็คือตัวนี้นะคะจะมีทั้งแบบซอง แบบซอง สามสิบ แคปซูล แล้วก็แบบซองอีก เจ็ด แคปซูลนะคะ ก็คือมันจะมีสองไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบดีแบบดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้อวยนะทุกคน คือซองมันจะอันนั้นมันจะเป็นซองเล็กๆใช่ไหมเจ็ดแคปซูลหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ทุกสาขาเลยราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะทุกคน คือถูกมากๆเลยสำหรับใครที่อยากลองไปหาซื้อได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบบอย่างนี้ ซอง สามสิบ แคปซูลนะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็บูธนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถไปหาซื้อได้นะคะทุกคนคือมันดีแบบดีมากๆเลยอยากแชร์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากคอลลาเจน ซี แอนด์ อี นะคะ นี่คือดีมากๆ เป็นตัวใหม่เลย นะคะ นี่สีม่วงเหมือนกันเลยทุกคน น่ารักมากๆ ก็คือแบบ ชงหนึ่งซองนะคะ กับน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็คือ ชงแล้วก็ดื่มนะคะ วันละหนึ่งซองเท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ก็คือแบบ Skin care ที่เฟิร์นใช้หรืออะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะจะประมาณนี้นะคะสำหรับพวก Skin care ต่างๆที่เฟิร์นใช้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ ราคาซองละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปตามกันนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็มีใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เป็นซองเล็กๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปประสบการณ์ในการแบบรักษาสิวของเฟิร์นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้เฟิร์นทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็ถ้าเฟิร์นทำได้เฟิร์นก็จะทำนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จะได้แบบเติบโตไปเป็น ยูทูบเบอร์ที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เฟิร์นไว้นะคะทุกคน และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งด้วยนะ ไม่งั้นจะพลาดคลิปใหม่ๆจากเฟิร์นนะคะทุกคน ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เฟิร์นใช้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย